มาแล้วบัดนี้ ไปไปไปมาแล้ว
เขาก็ย่างอ้อม
เออ อย่าไปใกล้ทางก้นมันเด้อ อย่าไปทางหลังมัน แม่นอยู่ครับ ย่างอ้อมนี่ก็ได้ดอกเนาะ เออย่างเล่นในฮ่มนี่ โอ้ <laughs> ยกล้อเลยเพิ่นนั่น เดี๋ยวให้เพิ่นแต่งก่อนลูก โอ้แทนดีสิย่านเพิ่นบ่สั่นใส่บัดนี้ <laughs> บ่มีย่าน ว่าน่ะมันจำได้มันเคยขี่
จะเป็นนักโอ้ย
จะเป็นคาวบอยวะลูก
เอ้ย
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเป็นชาติตะวันตกว่าได้ปะเนี่ย เอาไปเพิ่นแต่งก่อนพี่น้อง เอาเพิ่นเอาบานย่างก่อนเด้อแม่อย่าไปใกล้ทางหลังออกมา เอา ให้อ้ายแล้วจับ ย่างอ้อมเนี่ยเนาะอ้ายเนาะ
ไป
ฮะ
เลย
นี่มาไหนมาไหนพี่น้องมึง
ย่างอ้อมนี่ละเออพี่น้องมาลัดได้มานี่ ทางลัดพี่น้องมาทางลัด
ใกล้ๆเบื้องหน้าเบื้องไหนพี่น้องเห็น
เอานะ เอ๊ะใช้โบกมือบายบายดิ โบกมือบายบาย ทักทาย FC หน่อยเร็วๆบายเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เออ เอา แล่นแล้ววิ่งแล้วนี่ เออยิ้มยิ้ม ยิ้มแป่งแสงเลยบ่ฮุบเลยบัด เอ้ย คักบ่ ฮะ คักบ่ลูก คักบ่ ยกว่า ยกโป้ทำไงยกโป้ทำไง ทำไงยกโป้นะ ฮะ โอ้โหพี่น้อง มาตัวใหญ่ก็พอแล้วเด้อพี่น้อง แม่ต้องวิ่งแม่ต้องวิ่งออกข้างหน้า ยกโป้ทำไง ฮะ เออ เอ้ยคักแท้เพิ่น ฮ้อนก็ฮ้อนก็ได้ให้ผ้าย่างอยู่ห่ม ทางผู้มันฮ้อนโพดบ่ไป คือสะดอก แม่ก็วิ่งก่อนนะบัดนี้ อ่าฮะ
รู้จักว่ามองจับเลย
เออ
รู้จักว่ามองจับ
คักอีหลี คักอีหลี นี่นะ เอ อ <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมานาหน่อย สิพามาขี่ เดือนหนึ่งสิพามาสักสองครั้งพอ เดือนละสองครั้งพอ เมื่อยได้ผู้แลนน้ำกลนก็ได้ นั่นน่ะ เพิ่นมาไงยัง นั่งน้ำกลนมานาหน่อยพี่น้องค่ะ ไม่ได้ใครเนี่ยบ่มีแดด แดด แดดบดบด เอ้ย ขอบคุณค่ะ
เพิ่นให้ห้ารอบเลยพี่น้อง เอ้ย คือไปยิ้มแน่ เด้อ ไปสั่งได้อีหลีวะ มากับพวกตาฮักเนาะ โตพอดีสำหรับเด็กน้อย นี่ล่ะม่วนบ่ ยิ้มแล้ว เออ ติดใจ ส่วนมากกันเพิ่นย่าง เพิ่นสิย่างไปทางพุ่นเนาะ แต่มื้อนี้มันฮ้อน จะพากันย่างในฮ่มมื้อนี้
ตอนแลงๆ นี่ครับ
โอ้ แม่นบ่ครับ ก็มีเด็กน้อยลูกเขาเจ้าก็มาขี่เรื่อยๆ แหล้วเนาะ
แม่นครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์จะมาเรื่อยๆ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ในช่วงนี้ก็บ่มี เขาเจ้าเรียนออนไลน์
โอ้ครับ มีคนมาเรียนมาคือกันเนาะ
นี่ครับ
พี่น้อง มันก็ดีดีแต่พี่น้องบริการดี พาเฮาเว้า ให้ความรู้เฮาอะนะ เอาอีกรอบนี้ก็พอแล้ว เหลือตนอ้ายเพิ่นเมีย <laughs> มันปิดเมื่อใดครับนี่ เปิดอันฟาร์มนี่ครับ หรือว่าเปิดทุกมื้อเลยบ่ โอ้ เปิดทุกวันเลยบ่ครับ
ทุกวันครับ
อ๋อ
จันทร์ถึงอาทิตย์
โอ้ <laughs> ปวดแต่ดอกมึงรู้จักมองจับไหม มึงเนี่ย <laughs> เรียนรู้ไว้แต่น้อยๆ เนาะ
ครับ เอามาขี่ดูๆ ใหญ่มากครับ
เออครับ ตากล้องก็จนวิน <laughs> เรียนน้ำตาก็จนวิน ไอ้พี่น้องเบิ่งนี่นะ เงือเด้อ เออขอบคุณครับบัดนี้
พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คืนกลับก่อนเก็บหมวกด้วย เก็บหมวกด้วย
<laughs> เกินผู้เบาเราพี่น้องมาเลยเห็นผู้เบาก็บ่ได้ ขอบคุณเด้อ <laughs> ครับครับครับ
จนได้ม่วนบ่
พอจริงพอใจยั่งวันนี้
กันนี่ก็พอแล้วลูก
ไปย่างเล่นทักบุญญาจะเข้าหันปะ
เพื่อให้ไปขี่อูฐขี่
เออไปไปไปบัดนี้ โอเคนะไม่นั่นก่อน
เอาไปขี่คิงคองไปอยู่ใต้ท้องคิงคองไป
ไปใครอยู่แดดบดบัดนี้นะแม่เนาะ
หารอบผู้ได้นี่เนาะ
เออวันไหนหารอบ เพราะว่า อันนี้มันวงใหญ่ อันนี้สองรอบตอนวงใหญ่อันนั้นมันวงน้อยแล้วหารอบ
เอออยู่ในโฮมไง
พอเลี้ยตัวนั่งย่ามันเดียดเนาะ นี่ ยืนอยู่นี่ก่อนถ้าพี่น้องถามว่าอยู่ใสนี่เด้อพี่น้องซื้อมัน
ช่างทองฟาร์ม
แมนครับ อยู่มุกดาหารพิมพ์มาเลยเนาะเช็คอินใน Google โลด
เห็นบ่อีหล่าเห็นคิงคองบ่
นั่นกาดว้าชิงของยักษ์คุณตัวนี้
อุลาอุตัง เป็นอุลาอุตังก็
อืม ว้าวตัวโตใหญ่เลยย่านเด้อ ลูกค้ามันก็มาเรื่อยๆเนาะ อยู่ไสเนาะคนอยู่ไสเนาะ
เอาอันนี้ไหมนะนี่คือใบกัญชาเด้
โมแมนดิมันคล้ายๆซื่อๆเอาใบกัญชามันสิใบน้อยกว่านี้ ไปใช้เราไปใช้เรามันนี่คุณพี่น้องไปพุ่นแล้วพี่น้อง เอาแม่มาตัวนี้ขึ้นมานี่ปะนี่ เห็นมั้นี่เห็นมั้นี่เร็วลูกที่ไปเข้าใกล้มันเด้ แม่นตัวเขาขี่เมื่อกี้นี่บ่ จะคว่ำเด้อพี่น้อง มันยางน้ำมันลิน้ำนองมาหน้า เออเขาไอเล่นแบบนั้นอยู่บ่ลูก แม่นเพิ่น เขาเจ้าก็กำลังมาเที่ยวกันกับเฮาพี่น้อง เจ๊ อันนี้มันเป็นกาแฟกันที่
มาเทิงพีระบาทนี่คนมึนคนมึนคนมึนผู้เดินไปข้างหน้าลูก เดินไปเลย มันเป็นสะพาน เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย เดินไปเลย
ที่ลื่นล่มเพราะอันนี้พอไปประคอง
ไปเลยพ่อ
เป็นยานเป็นยานเนี่ยพี่น้องจับเด้
<laughs> ย่านตี
เออฉลาด
ย่างไปเลย เออ เขาทำมาตรการดีอยู่แล้ว พี่น้อง คักอะไร แน่นหนาเนาะ
หนา
เออ ไปไป เออ เออ
ตัวทางนี้ก็ได้เด้อ ไป
ไปไปไป เบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างบน พี่น้องค่ะ ไปแล้วบัดนี้พ่อกับลูกก็ขี่คอกันไปเลยพี่น้อง ไป ไป เออ เออ พุ่นนะ ไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ